ขุนพลขึ้นชกช่อง7เป็นไงบ้างพี่เอาเพชรดำก่อน
ก็สำหรับเพชรดำก็หลังจาก ที่แพ้มาหลายทีเอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือ ตอนนี้เด็กก็ถือว่าซ้อมนานพอสมควรด้วยแล้วตั้งใจเป็นพิเศษเลยว่าจะกลับมาเกิด
ครับ
นะครับก็ผมก็เห็นการฟิตซ้อมเขาทุกวันก็ถือว่าโอเค งดเล่นโทรศัพท์
อืม
งด ไล่วิ่งวิ่ง วิ่งนอน3 ทุ่ม
ครับ
แล้วก็วิ่งทุกเช้าเลยดีกว่าแต่ก่อนขี้เกียจตอนนี้นิวเพชรดำแล้ว
อ่า
ครับ ครั้งนี้ก็ผมก็ มั่นใจนะ ว่าน่าจะผ่านก้องเกียรติไปได้ครับสำหรับสภาพการฟิตซ้อมอย่างนี้ร่างกายแบบนี้เนี่ย คือผมว่าพร้อมเท่าที่มากมากมากแล้ว
แต่ก้องเกียรติเนี่ยเป็นมวยที่เดินบี้ไม่หยุด
ครับ ใช่
คือทรงแบบนี้นี่เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับก้องเกียรติก็เป็นนักมวยที่มีศอกน่ากลัวนะ
ครับ
ก็คืออดีตแชมป์ปูนเสือตอนนี้ก็ถือว่าเขาก็อยู่ในสภาพ ร่างกายที่ดีพอสมควรเหมือนกัน ก็ผมว่าน่าจะสนุกเลยคู่นี้ขึ้นอยู่กับใครจะมีความแข็งแรง แล้วก็ไปๆเนี่ยใครดีกว่าผมว่าคนนั้นน่าจะชนะครับ
ครับผม
พิกัดเท่าไหร่พี่เดีย
132ครับสำหรับถ้าบอกน้ำหนักเนี่ยคนก็อิงว่าเฮ้ยถ้าเพชรดำจะได้เปรียบหรือเปล่า
อืม
จริง ๆ แล้วทางก้องเกียรติก็เสนอมา130 31เหมือนกันครับแล้วยิ่งต่อยกลางวันบวกกับหายไป หยุดโควิดไปด้วย ผมว่าน่าจะเป็นพิกัดที่ถือว่าโอเคเลยครับ
อืม
เพราะว่าล่าสุดที่ก้องเกียรติชกไว้129ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่เขาเสนอมาเองแบบนี้
ร้อย ครับใช่ครับทางค่ายเสนอมา131 130 31ครับ
แต่กลางวันก็32คือสวย
ใช่ใช่ฮะ
ครับ
ไม่ได้เข้าทางเพชรดำอย่างที่ใคร
อ่าครับใช่ครับ ก็เหมือนกับที่แฟนมวยยอดบัวงามเห็นไหมโอ้เจ้าสุดหล่อเจ้าสุดหล่อเล็กกว่าขึ้นไปสุดหล่อไม่มีเล็กเลยถ้าสังเกตดีๆสุดหล่อใหญ่กว่าเจ้ายอดบัวงามอีก
ครับ
อ่า
เพชรดำเลื้อไปกี่เดือนแล้วครับไม่ได้ชก
อ่า
ลอง
ก็นานพอสมควรครับ
จำได้ไหมครั้งสุดท้ายเดือนไหน
ตั้งท้ายชกอยู่ช่อง8ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ครับแพ้น็อกครับ
จำทางกลับบ้านได้อย่างวันเนี่ย
ได้แล้วครับ
<laughs>
แพ้มากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
2ครับ
สอง
ครับ
อืมแพ้ใครบ้าง
แพ้สามสิงห์แพ้น็อกสามสิงห์อยู่ใต้ครับ
ที่ใต้
ครับ
ไปแทนเขาด้วยครับแล้วไม่ค่อยมีสภาพไปต่อยเลยครับ
อ๋อแล้วก็มาแพ้ฝรั่ง
ใช่ครับ
ฮะ
แล้วไฟเนี่ยเจอก้องเกียรติ เป็นไงบ้างในมุมมองเรา
ก็ น่าจะผ่านได้ครับเพราะว่ามาอยู่ นี่เลยครับเพราะว่ามีระเบียบขึ้นมากเลยครับ
ครับนอน3 ทุ่มจริงเหรอ
จริงครับโดนเก็บโทรศัพท์3 ทุ่มก็ขึ้นนอนแล้ว
แล้วอยู่นี่บำรุงอะไรบ้าง
เอามีแบรนด์รังนกมีแบรนด์มีนมมีไข่มีโอวัลตินนะ
อืมต้องถามเรื่องอัดฉีดดีกว่า
เราก็คงมีแน่นอนอยู่แล้วสำหรับค่ายผมก็คือมีอาชีพทุกไฟต์อยู่แล้วครับก็จะมีพี่เอกเขาคอยอาชีพอยู่แล้วก็ถือว่าก็คงจะมีอาชีพเหมือนทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ครับเพราะว่าเราเล่นตรงข้ามไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
เออ
เล่นไปก็เสีย <laughs> ก็ทำมาสู้ครับทำมาสู้ทำมาสู้ครับ
ครับแล้วพูดถึงแบทแมนนิดนึงครับพี่เดียต้องชิงแชมป์ด้วย
โอ้โห ก็ สำหรับแบทแมนก็ชิงแชมป์ว่างแชมป์รุ่นนี้คนเก่าก็เป็นสิทธิศักดิ์
ครับ
ครับก็สิทธิศักดิ์ก็หยุดไปก็คงจะกลับไปเลี้ยงลูกอะไรอยู่ที่ชัยภูมิ
ครับ
ครับก็ ก็ถือว่า ไม่ได้ว่างมานานแล้วแหละ
อืม
ก็คือเป็นโอกาสของแบทแมนนี่แหละก็คือก็ถือว่าเหมาะสมนะเขาก็
ท่าน เข้ามา
ฟิตซ้อมแล้วก็ฟิตซ้อมดีด้วยอะไรดีด้วยแล้วบวกกับฟอร์มการชกที่ดีมาตลอดเลยยังไม่แพ้ใครเลยสี่ไฟต์ติดละ
ครับ
ก็ถือว่า แต่ครั้งนี้จะเจอกระดูกพอสมควรเลยกระดูกมากสำหรับธนนชัยเนี่ยครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวนักมวยด้วยแหละว่าจะทนหมัดทนลูกหนักหน่วงของเจ้าธนันชัยได้หรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
ครับ
ทนได้ไหมพี่
แล้ว
ทำได้ครับ
หนักๆแบบนี้เคยเจอใครบ้างครับ
<laughs>
ก็ มี เยอะอยู่ครับเพชร
ปูยีนด้วยนะครับ
เช่น
เพชรสมุยครับ
อ๋อก็หนัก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 อันนั้น
อืม
ครับ
หนักจริง
เพชรสมุย
ครับ
รถถังก็เจอมาแล้วนี่
รถถังเคยเจอมาแล้วครับ
ใช่
เออเป็นไงบ้าง
ก็ ตอนนั้นกับตอนนี้ครับมันแตกต่างกันครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับการฟิตซ้อมกันอะไรแตกต่างกัน
ครับ สถิติตั้งแต่เราชกมวยมาเนี่ยเคยชิงอะไรมาบ้างครับ
ก็ ชิงแชมป์ลุมพินีครับครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่ง
ครับ
ได้แชมป์ด้วย
ได้ครับ
แล้วเป็นตอนนี้เป็นแชมป์
ตอนนี้เป็น 135ลุมพินีอยู่ไหม
เป็นอยู่ครับตอนนี้
อืมวันนั้นชนะใคร
ชนะศักดิ์ชัยน้อยครับ
ศักดิ์ชัยน้อย นะครับช่องเจ็ดก็ยังไม่เคยชิง
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกครับ
ครับโอ้แต่ช่วงหลังนี่ชนะมาตลอดกี่ไฟต์แล้วนะ
8ครับ
แปดไฟต์
อุ้ยแปดไฟต์ติดแล้วเหรอ
เออชนะใครบ้างจำได้ไหมแปดไฟต์น่ะ ไหนไล่เรียงหน่อยสิ
เดี๋ยวต้องไล่ไปดูที่สมุดลงวันแล้วครับ
<laughs> โอ้ยชนะจนจำไม่ได้เลยเหรอ
ชนะตลอดชนะตลอด
มันทบปีครับ
อ๋อ
ปีต่อปีมา
โอ้ผูกปีชนะเลยแพ้คนสุดท้ายที่แพ้ใครจำได้ปะ
ครับ ตะเภาแก้วครับ
แพ้ที่สมุย
ตะเภาแก้ว
ที่ใต้ครับ
ไอ้สมุยที่ใต้
สมุยที่สมุยที่สมุยครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ชนะรวด
รวดครับ
โอ้โหนี่นานมากแล้วนะ
มีความกังวลไหมเราได้รับรางวัลมาด้วยนี่กับการชกการชิงแชมป์ครั้งนี้
ก็
ขวัญใจช่องเจ็ด
อ่า
ส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรอาถรรพ์ป่ะ
มีอาถรรพ์ด้วยเหรออันนี้มีอาถรรพ์ด้วยเหรอ
เออมีอาถรรพ์ไหม
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
อืมพูดถึงคู่ปั้มนิดนึงไฟเนี่ยเราเลือกใครบ้าง
ก็ ตัวใหญ่ๆนี่ใช่หมดเลยครับ
อ๋อลุมด้วยเหรอ
หลายคนหลายคนหลายคนแล้วมันเวทเดียวกัน
ใช่
อ๋อ
เวทเดียวกันหมด
สอนขาวก็ช่วย
ใช่ครับสอน
ใช่ไหม
ขาวเจมส์ศักดิ์เพชรดำนะครับก็สิงห์ดำอะไรเนี่ยใช่หมดเลยครับ
อืม เออแล้วเน้นลงนวมด้วยไหมครับ
มีทุกเช้าครับ ก็ อาทิตย์หนึ่งก็ลง2 ครั้งครับ
สองครั้ง
ครับ
อ๋อเช้าวิ่งกี่กิโลครับเนี่ย
ก็ประมาณ10 กิโลครับ
เย็นอีกอ่ะ
อืม
เย็นก็ ประมาณ5 กิโลได้ครับ
อ๋อก็10 15
อืมเช้าวิ่ง10
ครับ
เย็นก็อีกห้า
ครับ
นะครับอ่ะอยากจะบอกอะไรธนนชัยไหมถ้าเขาดูอยู่ตอนเนี้ย
ก็ผมก็จะไปทำหน้าที่ผมให้เต็มที่ครับส่วนเขาก็ ให้เช่นกันนี่ครับ
เออนึกว่าจะบอกว่าอย่าเตะขานะ
<laughs>
ใครชิงเตะขาก่อนไม่รู้อ่ะ
เออไม่ เออ
เอาดิงานเนี้ย
ครับ
อ่ะบอกอะไรแฟนๆนิดนึง
ก็ ฝาก พี่น้องทั่วประเทศแล้วก็ FC ทั่วประเทศก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ผมนะครับก็ไฟต์นี้เป็นการชิงเข็มขัดครั้งแรกของผมผมก็จะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อ่าช่องเจ็ด
อ่ะเพชรดำ
อือฮึ
อ่าเพชรดำเพชรดำส่งท้ายนิดนึง
มาพี่น้ำพูดหน่อย
ส่งท้าย FC
ขยับเข้าไปนิดนึงพี่
ก็ฝาก FC แล้วก็แฟนคลับเพชรเกียรติเพชรด้วยครับว่าไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
ผมนิวแล้วผมนิวแล้วผมเป็นนิวแล้ว
ใช่ครับ
ผมนอน3 ทุ่มทุกวัน
ใช่ครับผม
ครับผมพี่เดียครับ
ครับก็อยากให้ติดตามผลงานของนักมวยในค่ายเราทุกคนนะครับเพราะว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วการควบคุมและการดูแลก็จะมีมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเริ่มต้นปีเลยก็อยากให้ติดตามครับก็ชนะไปคนหนึ่งแล้วแล้วต่อไปก็จะทำผลงานให้ดีๆฝากแฟนมวยทุกคนครับ
บอกอะไรแฟนๆหน่อยครับ ครับ ครับผม
นักมวยขอบคุณครับพี่เดียคอยนิดนึง
ครับ
คู่แรกเปิดหัวมาพี่พูดถึงมวยไทยเจ็ดสีนะครับ
คู่แรก คือใคร
ฝ่ายพิฆาต
ฝ่ายพิฆาตกับเจ้าฝ่ายพิฆาตเนี่ยเป็นซ้อมอยู่กับพี่อั๋นสุขุมวิทก็คือ
ณรงค์เดช
เป็นนักมวยที่อาวุธหนักมากเลยนะ
อืม
มวยคนนี้คือเหมาะสำหรับต่อยช่องเจ็ดเลย
อ่า
จะสไตล์การชกจะเหมือนกับเจ้าเพชรนำชัย
อืม
จะเหมือนกับเจ้าเกาะเต่านักมวยคนนี้น่ากลัวจะต่อยกับเจ้าอะไรนะอยู่ซ้อมอยู่กับ
ณรงค์เดชอะ
ซ้อมอยู่กับทีเอ็นเจ้านรงค์เดชก็ชาละวันเกียรติทรงเดชเก่าก็คือฟอร์มการชกก็ดีแต่จะทนเจ้าฝ่ายพิฆาตไหวหรือเปล่าเนี่ยสำคัญตัวนี้ครับฝ่ายพิฆาตอาวุธหนักมากอยากให้ติดตามมวยคนนี้ครับ
ทีเอ็น
คู่แรกเปิดมาอาจจะมีนับมีน็อก
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะ
อ๋อ
เราก็ตอนนี้ครับคู่หนึ่งช่องเจ็ดนี่จะเป็นมวยเดินหมดเลยสังเกตไหมมีเกาะเต่าเริ่มมาจากเกาะเต่าเลยซึ่งคนจะไม่ค่อยเห็นฟอร์มของเขาแล้วตามมาด้วยเพชรนำชัยแล้วก็มีเพชรนำโชคอีกคนนึงนะ
ครับ
แล้วก็ครั้งนี้ก็อยากให้ติดตามเจ้าฝ่ายพิฆาตเลย
อืม
เรื่องเพราะว่าน้องมวยคนนี้ต่อยน่ารักมากเลย
นี่คือความน่าสนใจของคู่
เหมาะสำหรับต่อยช่องเจ็ดด้วย
ความน่าสนใจของคู่แรกคู่สองครับ
ใช่ครับ คู่สองเจ้าเป็นเจ้าอะไรนะเดี๋ยวกัน คู่สอง
คู่สองเดี๋ยวเปิดโปรแกรมดู
โหจำไม่ได้เหมือนกัน
คู่สองใครว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
ครับแต่เขาเป็นคู่สามก็มวยที่ค่ายคู่สี่มวยที่ค่าย
เอาคู่สองโอเล่โอเล่
โอเล่
เออหายไปนานมากพี่
โอเล่มาเลย โอเล่ของนักกกเกียรตินิวัฒน์เก่าเ
เจอกับ
อ่า
ขาตอนนี้เขาก็ย้ายไปซ้อมอยู่ที่เพชรบุรี
เป็นเอาผาดเอาผาด
เพชรบุรีเปลี่ยนชื่อเป็นตามเจ้าของค่ายคุณเจต เนี่ยเป็นต้องเล่าก่อนคุณเจตเนี่ยก็เป็นคนเพชรบุรีเหมือนกันคือเอาเจ้าโอเล่มาเสนอเนี่ยก็คือด้วยความที่เราเป็นคนเพชรบุรีเหมือนกันผมพ่อก็เพชรบุรีก็เลยรับเรื่องไว้ไม่ใช่ว่าอยากได้โอเล่นะ ไม่ใช่ว่าอยากได้เจ้าอะไรเนี่ยไตรเทพอีกคนหนึ่งนะของเขาคือเห็นว่าเป็นคนเพชรบุรีเราก็อยากสนับสนุนคนที่ทำมวยในเพชรบุรีด้วยซึ่งน้อยค่ายมากหลังจากเสียบู้ครับ หยุดไปแล้วเนี่ยไม่มีใครเลยตรงนี้เราก็อยากจะบูมค่ายมวยในเพชรบุรีบ้างก็เลยเอาเจ้าโอเล่มาต่อยกับเจ้าแหลมสิงห์
แหลมสิงห์
แหลมสิงห์
ซึ่งซ้อมกับสารวัตรเชษฐ์
ครับ
ซึ่งโอเล่เนี่ยผมว่าชื่อเสียงมวยจะดีกว่าแต่ด้วยความที่หยุดนานเหลือเวทีด้วยแล้วก็เจอเจ้าแหลมสิงห์เนี่ย
หยุดนาน
ก็ถือว่าเขาได้ต่อยตลอดดีกว่า
แหลมสิงห์ จะทนได้ไหมเนี่ย
ก็แต่ผมว่าเจ้าโอเล่หยุดนานนะก็คือ
อืม
ถ้าแหลมสิงห์ทนไม่ได้โอเล่ชนะไปก็ยังดีมีมวยสร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
ถือว่าเขาอยู่ในฟอร์มของเขาแต่คงยากนะต่อยช่องเจ็ดไม่เคยต่อยด้วย นักมวยที่ไม่เคยต่อยช่องเจ็ดมันต่อยลำบากนะ
อืม
อืม
แล้วก็หายไปนาน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ไม่ง่าย ส่วนคู่รองคู่เอกก็ทราบไปแล้วว่าเป็นใคร
ครับใช่ครับ
ยอดบัวงามไฟหน้ากับเพชรนำชัยได้ไหมครับ
เมื่อไหร่ก็ได้ครับตอนนี้ครับเด็กสด แต่105นะ
<laughs> ไม่ต้องมีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยหรือเปล่าเข็มขัดอยู่ที่ยอดบัว
มีโอกาสชิงแชมป์ไหมพี่เดีย
ก็
งามอ่ะ
ป้องแชมป์หน่อย
มันก็จะต้องตามรอบไปก็คือเนี่ยคือทางช่อง7เนี่ยอยากจะให้ชิงแชมป์ตลอดอยู่แล้วแหละหลังจากนี้ก็มีมาแล้ว135เดือนหน้าก็น่าจะมี
อ่า อ่า
ก็คือเดือนละครั้งถือว่าโอเคแล้วสำหรับการชิงแชมป์มวยช่อง7นะ
ครับ
ครับ
ครับก็ตามคิวนะครับแต่ได้ต่อยแน่นอนผมไม่หนีแล้ววันนี้เด็กสภาพร่างกายดี
อืม
พร้อมไหมนะ
มากๆครับครับ
อ่า วิวเพชรโกศลครับพี่
วิวต่อยวันที่21ช่อง 7เหมือนกันต่อยกับเจ้าดีเซนน้อย
อือฮึ
อยู่
สอนดำเนินใช่ไหม
สจเล็กสดำเนิน
ใช่ใช่ใช่ที่ชนะเจ้ามงคลชัยมาครับ
ครับ
แล้วมีใครอีกครับเมื่อกี้ที่มีรายการเจมส์ศักดิ์ยังไม่
เจมส์ศักดิ์
เตรียมศักดิ์วันที่28แต่10
หายนะ
แสน
อ่า
ครับ วันที่28ที่ช่อง7เหมือนกันครับครับ
ครับ
พระจันทร์ฉายรณชัยจะได้ดูไหม
ผมว่าไม่28ก็อาจจะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งถัดไป
อืม
น่าจะเป็นสัปดาห์28ก็บวกเข้าไปเป็นวันที่เท่าไหร่นะต้นเดือน ต่อยช่อง7เหมือนกัน
อ๋อก็ต้นเดือนเมษา
ครับ ครับใช่
ประมาณนั้น
พระจันทร์ฉายรณชัยน่าดูมาก
ครับและ
น้ำหนักอะพี่ตอนนี้รู้ยัง
น้ำหนักเท่าไหร่พี่
วันที่4ใช่ไหม
4 เดือนเดือนเลยนะพี่
เมษา
ครับครับขึ้นไว้แล้วแล้วก็ยังมีคู่นี้อีกศิวกรกับทักษิณเล็กอีกซึ่งเราก็จะทยอยลงไป
เมษา น้ำหนักเท่าไหร่พี่พระจันทร์ฉาย
พระจันทร์ฉายเท่าไหร่นะมีตั้งไว้สำหรับรณชัย24แล้วแหละแต่ต้องพระจันทร์ฉายเท่าไหร่
เออ
น่าจะ 22มั้ง
ไม่รู้ คือตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้ว
ครับ
ต้องต่อนะ
ครับ คือไอ้ตรงนี้ไม่ทราบกันน่าจะต่อหรือไม่ต่อตรงนี้เพราะน้ำหนักถือว่าใช่เดี๋ยวต้องเคลียร์น้ำหนักกันอีกทีครับ
เออ เออ
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่เดีย
ครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับ